ซิมซิม
เฮ้ย
ซิมหน่อยค่ะซิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมค่ะ อืม อร่อยไหมฝีมือตัวเอง ขาดอะไร
ปลาแดก
<laughs> บรรยากาศแบบเลี้ยงวัวนะคะเนี่ย วันนี้มาเลี้ยงวัวอีกแล้วค่ะ ดูเยโชค่ะ คุณคุณนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
พบกับช่อง เอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้
ก็ มาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็จะมาทำส้มตำโชว์เพื่อนๆแบบว่าโชว์ส้มตำแบบขั้นเทพอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
รสชาติแบบอย่างนี้ค่ะทุกคน
มาเด้อไปสิมากินน้ำกันกับมาค่ะ
ตำ
ซิมซิม
เฮ้ย
ซิมหน่อยค่ะซิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมค่ะ อืม อร่อยไหมฝีมือตัวเอง ขาดอะไร
ปลาแดก
<laughs>
ปลาร้าค่ะ
ตอนนี้ก็ตำเสร็จแล้วค่ะ มาเพื่อนๆ ส้มตำ
กินข้าวค่ะ สุกตามกลางทงอีกแล้ว
อ่ะ
ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งค่ะทุกคน กินกับส้มตำ
กินโชว์หน่อย เข้าไปใกล้ๆเพื่อนๆ <laughs>
นี่ค่ะทุกคน ยั่วยั่ว
อืม
จัดว่าเด็ดพ่อหัวเราะอีกแล้วนะคะ
เห็นเพื่อนเห็นไหม เห็นวัวไหมวัว
บัวสองตัวอยากเข้ากล้องแล้ว
วัวอยากอยากยั่วๆด้วย
พอแล้วนะมาจิ้มตำบักหุ่งข่อย เออ
เอาวัวเอาไว้นี่บ่
จะจะวัวไปเนาะ พอมาเสียมตำบักหุ่งหน่อยนะ
อืม
กำลังเรียกความมากินส้มตำ
อร่อย อร่อยมาก
ตำบักหุ่งกับปลาหมึกโคตรเข้ากันเลยเข้ากันไหมอ่ะ
เผ็ดมากค่ะ
คุณนายเขากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะทุกคน พอมาชิมตำบักหุ่งหน่อยนะ สิว่าคำอยู่บ่อยู่ขอนแก่นมัน
น่า สองทุ่มเลยเหรอ
มาซิเมือง ยำค่ะ เขาเนี่ยก็ได้
กี่มันอ่ะ
อิหยังเนี่ย
อ่ะ
ขึ้นมา
อร่อยอร่อย
แซ่บอยู่อ่ะ
เอ้ย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยว บักเอียง
เนา
บักนะจะเคยเห็นไง
บักหน้าอิหยังก็เป็นหน่วยจั่งซี้
เออ
นี่คือมะนาวนะคะเพื่อนๆมะนาวค่ะ
โอ้ย หน้าอิหยังเป็นหน่วยจั่งซั้น
มะนาวจริงสาบาน
คุณ ครับยังไง นั่งลงไง จงหย่อนเนี่ย มันไม่เห็นนะ
เย็นกินจั่งแซ่บ
มันไม่เห็น แซ่บบอลหรือเข็ดมาดู
นัวค่ะ
แซ่บอยู่บ่วะ
นัว
อืมแซ่บเลย
ว้า <laughs> แซ่บนะคะทุกคนผ่าน
อืม งับ
อันนี้ก็คือแบบ นานี้เราก็ออกมาแทบทุกวันเลยนะคะ ไม่ได้สร้างภาพเด้อ มาจริงๆค่ะ เนาะ
แต่จะออกมาช่วงเย็นๆนะคะทุกคนช่วงเวลานี้แหละเนาะ
ใช่
มาทำโน่นทำนี่กินบ้างนะคะทุกคน พ่อก็อยู่นาตลอดเลยนะคะทุกคน
บรรยากาศดีค่ะสดชื่น คนคนในเมืองนี่ก็จะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะ
จริง
อันนี้คือ ทำงานก็ประมาณทำงานแบบ เราทำงานกลางคืนนะคะอ๋ออย่าคิดลึกนะ <laughs> ขายเนื้อสดค่ะเนื้อสดก็คิดลึกอีกแล้วใช่ไหม
เนี่ย <laughs> กินอะไรเนี่ย เนื้อจริงๆค่ะ รีวิวชีวิตประจำวันนะคะทุกคนไม่มีอะไรค่ะ ทำงาน นอน ออกมานาอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะ
ก็อยากไปอยู่นะคะ
เดี๋ยวก็สักพักก็
น่าจะเห็นเราออกอยู่นะทุกคน
ออกเที่ยวเพราะว่าพาจะพาไปปีนเขาอะไรแบบนี้เนาะ ชอบปีนเขาเที่ยวทะเล
ชอบลุยๆ
ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ที่ช่องเอื้อยน้องพาเลาะนะคะ
ฝากด้วยนะคะ อันนี้มือใหม่ก็พูดก็ยัง
ยังไม่เก่งนะคะ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กินส้มตำเสร็จแล้วมันซีซาร์อะไรอย่างเงี้ย
อิ่มแล้ว เราก็เลยจะมาอ่าเต้นสักหน่อย <laughs> ไปดูกันเลย
เต้นปิดท้ายคลิปค่ะ